กองทัพบกร่วมสร้างความสุขให้คนกทม จัดดนตรีในสวน สิบ มิถุนายน หกห้า จากหนึ่งใน สองร้อยสิบสี่ นโยบายของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ทางกทม ได้กำหนดจัดกิจกรรมดนตรีในสวนทุกวันเสาร์ เป็นการทำดนตรีเพื่อความหวังสร้างกรุงเทพให้เป็นเมืองที่มีความสุขและน่าอยู่สำหรับทุกคน โดยมีประชาชนหลากหลายกลุ่มอายุมาร่วมกิจกรรมนั่งฟังดนตรีอย่างคึกคักและอบอุ่น โดยในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน หกห้า เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา จะเป็นการจัดกิจกรรมดนตรีในสวน บริเวณสวนสาธารณะป้อมมหากาฬครั้งแรก จะเป็นการแสดงดนตรีในรูปแบบดนตรีแจ๊สและคลาสสิก จากนั้นจะมีการหมุนเวียนแนวดนตรีในสัปดาห์ต่อไป เพื่อให้เกิดความหลากหลายในการฟังดนตรี ด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง รองโฆษกกองทัพบก เผยว่ากองทัพบกเข้าร่วมสร้างความสุขให้ประชาชน หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายลง ประเทศเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ ภาคส่วนต่างๆได้เริ่มจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมในหลายรูปแบบ โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ได้มอบให้กรมกิจการพลเรือนทหารบก และกรมดุริยางค์ทหารบก ใช้ศักยภาพทางดนตรี นำวงดุริยางค์ทหารบก ไปบรรเลงขับกล่อม สร้างความสุขให้กับประชาชนที่มาออกกำลังกาย และพักผ่อนในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครสองแห่ง คือตลอดเดือนมิถุนายน ถึงเดือนสิงหาคม ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ของวันหยุดสุดสัปดาห์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ มีทั้งการขับร้องและบรรเลงเพลง สร้างความผ่อนคลายในบรรยากาศสบายๆ ด้วยวงดนตรีหลากหลายแนว ทั้งคลาสสิก แจ๊ส อาร์ แอนด์ บี อินดี้ การบรรเลงดนตรีในสวนจะเริ่มครั้งแรกในสัปดาห์นี้ ในวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน ณ สวนป่าเบญจกิติ โดยวงลินดา ซึ่งเป็นวงนักดนตรีหญิง ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พบกับการบรรเลงเพลงโดยวงอินดี้ ณ สวนหลวงรเก้า และในวันที่ สิบสอง มิถุนายน วงไอรีนจะบรรเลง ณ สวนป่าเบญจกิติ ทั้งนี้กิจกรรมดนตรีในสวน เริ่มครั้งแรกในกรุงเทพ สมัยผู้ว่ากฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยา และจัดต่อเนื่องเป็นประจำมาจนถึงปัจจุบัน โดยใช้ดนตรีเป็นสื่อสร้างความสุขในวันหยุดของคนเมือง พร้อมเปิดให้ชมฟรี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ครองใจคนกรุงมาเกือบ สามสิบ ปี พบร่างครูหนิงหลังหายจากบ้านเป็นศพถ่วงน้ำ คนร้ายเป็นทหาร สิบ มิถุนายน หกห้า จากกรณีญาติและเพื่อนๆ แชร์ภาพและข้อความบนโลกออนไลน์ เพื่อตามหาตัวนางสาววนิดาอ่อมเทศ หรือครูหนิง อายุ สี่สิบ ปี ชาวจังหวัดชุมพร ครูกศน.ในอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี หายตัวไปตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พร้อมด้วยรถกระบะยี่ห้อโตโยต้า รุ่นรีโว สี่คูณสี่ ตอนครึ่ง สีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ เพชรบุรี โดยญาติแจ้งความไว้ที่สภ.แก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ล่าสุด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ เก้า มิถุนายน เจ้าหน้าที่ตำรวจพบครูหนิง กลายเป็นศพ ถูกถ่วงน้ำไว้ในบ่อน้ำ ซึ่งอยู่ในไร่พื้นที่สวนกล้วย หมู่หนึ่ง ตำบลดอนยาง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ที่เกิดเหตุเป็นบ่อน้ำ เป็นสวนกล้วยในพื้นที่ของผู้ต้องหา โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิ สว่างสรรเพชรธรรมสถานเพชรบุรี ได้ช่วยกันนำศพของครูหนิงขึ้นมาจากบ่อน้ำ โดยศพมีสภาพเริ่มเน่าเปื่อย มีก้อนอิฐสองก้อน แหนบรถยนต์หนึ่งเส้น เหล็กรางรถไฟยาวประมาณหนึ่งเมตร ผูกติดกับเชือก มัดติดกับขาทั้งสองข้างและเอว มัดมือทั้งสองข้างในลักษณะไขว้หลัง ถ่วงลงในน้ำ สภาพศพมีร่องรอยถูกของมีคม กรีดตามลำตัว ท้อง หลัง และก้นกบ โดยผู้ต้องหาบอกว่าที่กรีดศพเพื่อป้องกันไม่ให้ศพอืดลอยขึ้นเหนือน้ำ และตัดต้นกล้วยประมาณ ยี่สิบ ต้น ทับบนผิวน้ำอีกที บริเวณที่ถ่วงศพไว้ เพื่อไม่ให้ใครเห็นศพเมื่อศพลอยขึ้นมา จากการสอบสวนทราบว่า จ่าสิบเอกสุรินทร์พรามน้อย หรือติ๊ก อายุ สามสิบแปด ปี ชาวตำบลดอนยาง อำเภอเมืองเพชรบุรี สังกัดค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจาน เป็นผู้ลงมือก่อเหตุ จากการสอบสวนจ่าสิบเอกติ๊ก ให้การรับสารภาพว่า มีการทะเลาะกันเรื่องการหึงหวง จึงบันดาลโทสะ ลงมือก่อเหตุด้วยการบีบคอ แล้วนำศพผูกกับก้อนอิฐและเหล็กรางรถไฟไปถ่วงน้ำ ไว้ในบ่อน้ำบ้านของผู้ต้องหา ส่วนรถยนต์ของครูหนิง นายติ๊กได้ไปจำนำไว้ในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี หลังจากพบศพ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า หลังรับแจ้งเหตุคนหาย ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน ทั้งของสภ.แก่งกระจานและสืบจังหวัด ลงไปช่วยตามหา ซึ่งหลังจากได้เบาะแส ได้นำตัวผู้ต้องสงสัย ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในการก่อเหตุครั้งนี้มาทำการสืบสวน จึงได้นำกำลังตรวจค้นที่บ้านพัก และเจอรถครูหนิงอยู่ที่บ้านของผู้ต้องหา ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา อำพรางซ่อนเร้นศพ และข้อหาลักทรัพย์รับของโจร พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.แก่งกระจานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจเข้าทลายพื้นที่มั่วเซ็กกลางป่า เจอถุงยางเกลื่อน เก้า มิถุนายน หกห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงคราม นำโดยพันตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโน ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม พร้อมด้วยพันตำรวจโทสงัดเบ้าแบบดี รองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงคราม และเจ้าหน้าที่สายตรวจ ลงตรวจสอบพื้นที่ ซอยชงโค หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารกร้าง หลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่า มีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุม มีเพศสัมพันธ์กันในเวลากลางคืน จากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ โดยทางเข้าเป็นพื้นที่ติดถนน มีถนนทางเข้า เมื่อเดินเข้าไป เจ้าหน้าที่ได้พบถุงยางอนามัยใช้แล้วจำนวนหนึ่ง ตกเกลื่อนอยู่บริเวณดังกล่าว มีชุดชั้นในแขวนอยู่บนกิ่งไม้ และพบลักษณะเป็นเพิงพัก มีทั้งที่นอน หมอน ผ้าห่ม และผ้าใบขึงเพื่อใช้ปิดกั้นไว้ ลักษณะคล้ายห้อง เพื่อไม่ให้คนเห็น ซึ่งอยู่ในป่าละเมาะในซอยดังกล่าว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันรื้อเพิงที่พัก และเก็บอุปกรณ์ที่นอนออกทิ้ง และตัดต้นไม้บริเวณดังกล่าวให้โปร่ง เป็นพื้นที่โล่ง พร้อมวางหนามปกปิดไว้ เพื่อไม่ให้กลุ่มคนหวนกลับมาใช้พื้นที่ซ้ำ ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาแหล่งมั่วสุมในพื้นที่รกร้าง ป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย ด้านพันตำรวจโทสงัดเบ้าแบบดี รองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสงครามกล่าวว่า จากการที่ได้รับแจ้งข่าวจากสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรม ว่าบริเวณนี้ซึ่งเป็นป่าละเมาะได้พบเห็นมีกลุ่มบุคคลนำผ้าและที่นอนนำมาเป็นรังรักมั่วสุม วันนี้จึงลงพื้นที่มาตรวจสอบ พบว่าเป็นจริง จึงรื้อถอนปรับสภาพแวดล้อมไม่ให้เกิดอาชญากรรมขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี อร่อยมาก และยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ
หนุ่มสุดช้ำ ลางานพาภรรยาไปคีโมบ่อย ถูกไล่ออก สิบ มิถุนายน หกห้า จากกรณีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชื่อกอล์ฟอาร์มี่หนึ่งหกสอง ได้แชร์เรื่องราวชีวิตสุดสะเทือนใจ เมื่อต้องถูกให้ออกจากงานเพราะขาดงานบ่อย สาเหตุมาจากหนุ่มคนนี้ ต้องกลับบ้านมาดูแลภรรยาที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม และลูกน้อย เหมือนโดนซ้ำเติมอย่างหนัก เรื่องราวถูกแชร์อย่างกว้างขวาง ล่าสุดได้ไปพูดคุยกับนายสุรชัยชัยบาน อายุ สามสิบห้า ปี และนางเยาวลักษณ์เทียมทอง อายุ สี่สิบ ปีภรรยาผู้ป่วยมะเร็ง เจ้าของเรื่องราวเปิดเผยว่า ภรรยาป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมมาเกือบปีแล้ว หลังจากภรรยาป่วยตนเองก็ตกงานสองครั้ง เพราะลางานบ่อย ตอนนี้ชีวิตลำบากมาก มีลูกน้อยวัยเจ็ดเดือน ยังเป็นหนี้นอกระบบกว่า หนึ่งแสน บาทที่กู้มาใช้รักษาภรรยาด้วย ก่อนหน้านั้นเคยทำงานเป็นลูกจ้างร้านข้าวสาร อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ กระทั่งเดือนกันยายนปี หกสี่ หลังจากภรรยาตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือน ตรวจพบเชื้อมะเร็งบริเวณเต้านม อีกทั้งเป็นโรคเบาหวานด้วย จึงขอลาออกจากงานเมื่อเดือนธันวาคมปี หกสี่ เพื่อพาแฟนกลับไปรักษาที่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเกิดของตน เนื่องจากอยู่ใกล้ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด โดยระหว่างการรักษาตนไปสมัครงานเป็นพนักงานส่งของในจังหวัดร้อยเอ็ดก่อนที่ภรรยาจะคลอดลูกชายในวันที่ เก้า พฤศจิกายน และเข้ารับการผ่าตัดเนื้อร้ายในวันที่ สิบแปด มกราคม หกห้า จากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ขอลางาน หนึ่ง วัน พาภรรยาไปคีโมครั้งแรก วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ยังไปทำงานตามปกติ แต่ปรากฏว่า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ช่วงเย็น ภรรยาเกิดอาการแพ้คีโมอย่างหนัก ขอลางานอีก ห้า วันตอนแรกนายจ้างอนุญาตให้ลาได้ กระทั่งวันที่ หนึ่ง มีนาคม หลังจากลางานได้ สาม วัน ทางนายจ้างบอกว่าไม่ต้องมาแล้ว โดยให้เหตุผลว่ารับคนอื่นมาทำแทนแล้ว หลังจากตกงานก็พยายามดิ้นรนทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร ทำยอดไม่ได้ เพราะต้องวิ่งดูแลภรรยาตลอด จึงตัดสินใจพาภรรยาและลูก เดินทางกลับไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดภรรยาได้ไปทำงานที่ร้านข้าวสารร้านเดิม ได้ค่าแรงวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ต้องลางานบ่อยอีก เพราะหมอนัดภรรยาให้คีโม ยี่สิบ วันต่อหนึ่งครั้ง ซึ่งต้องไปให้คีโมที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตนเองต้องขี่รถจักรยานยนต์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ พาภรรยานั่งซ้อนท้ายไปให้คีโมที่ร้อยเอ็ด ใช้เวลาเดินทาง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง จึงลางานครั้งละหลายวันจนกระทั่งวันที่ ห้า มิถุนายน นายจ้างติดต่อมาว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วเพราะลาบ่อยเกินไป นายสุรชัยกล่าวว่า หลังจากตกงานตนเองไม่ได้โกรธนายจ้าง เพราะรู้ตัวว่าเป็นความผิดของตัวเองทำงานให้เขาไม่เต็มที่ ตอนนี้รู้สึกเครียดเรื่องเงิน เพราะตกงานไม่มีรายได้ การไปให้คีโมแต่ละครั้งต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง สี่พัน บาท รวมค่าน้ำมันรถและค่าอาหารแล้ว หนำซ้ำต้องเลี้ยงดูลูกชายวัยเจ็ดเดือนอีก จึงรู้สึกท้อแท้กับชีวิต แต่ต้องสู้ ส่วนสาเหตุที่โพสต์เรื่องราวลง ติ๊กต็อก ก็เพื่อขอกำลังใจให้ภรรยา ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ผู้เดือดร้อน แปะโน้ตเตือนคู่รักชั้นห้า ทำกิจกรรมเสียงดัง สิบ มิถุนายน หกห้า เพจ เฟซบุ๊ก อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สาม ได้โพสต์ภาพกระดาษที่เขียนด้วยลายมือ แปะอยู่ที่หน้าลิฟต์ที่หยุดอยู่ที่ชั้นห้า ทางเพจระบุข้อความว่า ขอโทษจะพยายามให้เบาที่สุด โดยเนื้อหาใจความเป็นเรื่องราวของผู้พักอาศัยบนชั้นห้าของอาคารนี้ได้มีกิจกรรมทางเพศ จนส่งเสียงดังรบกวนผู้ที่ร่วมอาศัย อย่างไรก็ตามไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่สถานที่แห่งใด และเรื่องราวนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ โดยข้อความในกระดาษแผ่นนั้นเขียนระบุไว้ว่า ทำอะไรหัดเกรงใจคนอื่นบ้างนะคะ คนเขามีงานทำไม่ใช่สักแต่จะจุดๆๆกันอย่างเดียวทั้งวันทั้งคืน คนอื่นจะหลับจะนอนก็ไม่ได้ เพราะเสียงกระแทกตึงๆมาจากข้างบน ก็คือห้องของคุณ วงเล็บ อดอยากมาจากไหน จุดๆๆกันเอาเป็นเอาตายทั้งคืนไม่มีหยุด หรือว่าพวกคุณจุดๆๆกันหรอ ถึงได้จุดๆๆกันแบบไม่ลืมหูลืมตา จนไม่คิดว่าจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนบ้างไหม สะเทือนลงมายันชั้นล่าง ขนาดไม่ได้อยู่ใต้ห้องตรงๆ ยังสะเทือนมาจนนอนไม่ได้ ถ้าจะจุดๆๆกันขนาดนี้ จุดๆๆไม่พังหมดแล้วหรอคะ คือตอนนี้สุดจะทนแล้ว เจอแบบนี้ทุกคืนมันก็ไม่ไหวนะคะ ถ้าคืนนี้ยังมีเหตุการณ์แบบเดิม ฉันคงต้องให้เจ้าหน้าที่จัดการแล้วล่ะค่ะ รู้นะว่าห้องไหน อย่าให้ประจานห้องนะ ชั้นห้า หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปยังโลกออนไลน์ ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวมากมาย บางตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการทำคอนเทนต์หรือไม่ บางก็บอกว่าไม่เชื่อ โดยมีการแนะนำให้อัดคลิปตอนเสียงดังมาเผยแพร่ และอีกมากมายความคิดเห็นที่แนะนำว่า หากเป็นความจริง ให้ผู้ที่ดูแลอาคารเข้าไปตักเตือน เพราะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้พักอาศัยด้วยกัน เพื่อนร่วมดีใจ ดงเด้ง พระเอกผู้ใหญ่ไทยบ้าน แต่งงานสาวนอกวงการ สิบ มิถุนายน หกห้า ข่าวน่ายินดีของดงเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตร นักแสดงชื่อดังที่รับบทเป็นจ่าลอด ตัวละครหลักผู้ใหญ่ไทยบ้านเดอะซีรีส์ เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาว กี้ เจนจิราจำรูนพงศ์ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากคบหาดูใจกันมาหลายปีโดยเข้าพิธีอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางบรรยากาศสนุกสนาน โดยเพจ Facebook ลอด on the Rock ของนักแสดงหนุ่ม ได้โพสต์คลิปบรรยากาศบางช่วง ที่เป็นการไหว้ซึ่งกันและกันทั้งคู่บ่าวสาว และมีทั้งครอบครัว ทั้งสองฝ่ายร่วมงานอย่างอบอุ่น ด้านดงเด้งถึงกับร้องไห้ออกมา เมื่อได้โอบกอดแม่ของตัวเอง ทางด้านดีเจภูมิเพื่อนคนสนิทได้โพสต์รูปพร้อมข้อความแสดงความยินดี ผ่านอินสตาแกรมดีเจภูมิ ข้อความว่า ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ และว่าที่ภรรยาคนสวย น้องกี้ด้วยนะครับ ขอทั้งคู่มีความสุขมากๆ กับบทใหม่ในชีวิต มีอะไรก็คุยกันเยอะๆ ใจเย็นๆ ช่วยเหลือดูแลใส่ใจกันและกัน แล้วอย่าลืมพาหลานมาเล่นกับลุงด้วย เดี๋ยวลุงพาไปตกปลา โดยก่อนหน้านี้ดงเด้งได้เปิดตัวกี้แฟนสาวนอกวงการ และได้ประกาศข่าวน่ายินดีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมว่า ทั้งคู่กำลังมีลูกน้อย โดยได้ถ่ายรูปคู่กับแฟนสาว และภาพอัลตราซาวด์มาโชว์ให้แฟนคลับได้ชม พร้อมกับโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า วันนี้ผมได้เป็นพ่อคนแล้วครับ และเขาคนนี้คือแม่ของลูกผม เป็นกำลังใจให้พวกเฮาทั้งคู่ด้วยเด้อ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย ทั้งนี้ด้งเด้งเป็นนักแสดงชาวไทย เคยมีผลงานที่ผ่านมาอาทิภาพยนตร์ไทยบ้านเดอะซีรีส์ ไทยบ้านเดอะซีรีส์สอง และไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง ผลงานการแสดงที่ผ่านมา ไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองพันสิบเจ็ด ไทยบ้านเดอะซีรีส์สอง สองพันสิบแปด ไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง สองพันสิบแปด ผู้บ่าวไทยบ้าน สองพันสิบแปดไทยบ้าน บี เอ็น เค สี่สิบแปด จากใจผู้สาวคนนี้ปี สองพันยี่สิบ ที่มีผู้ติดตามผลงานการแสดงอย่างมากมาย
ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ